ใช่ไหมวันนี้ต้องเห็นใจเจ้าที่ตำรวจนะเขาก็เสี่ยงภัยเสี่ยงอะไรอยู่ทุกวันเนี่ย คือถ้ามัน ไม่ใช่ความแรงก็คงไม่ต้องปฏิบัติอะไร นะเขาห้ามไปตรงไหนก็ห้ามก็เขาก็เตรียมการแค่นั้น นะแต่ถ้าหากว่าถูกใช้ความแรงก่อนเขาก็มีสิทธิ์ในการที่บังคับใช้กฎหมายในการป้องกันตัวนะ สวัสดีครับ สื่อมวลชนและก็ประชาชนที่รับฟังอยู่ทางบ้านนะครับหรืออ่านหนังสือพิมพ์กันแล้วแต่ ก็วันนี้ก็เป็นการประชุมครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งของ BOI นะครับซึ่งรายงานความคืบหน้าเรื่องของการลงทุนจากต่างประเทศโดยเฉพาะในเรื่องของที่เป็นอุตสาหกรรมใหม่ๆอยู่หลายประการด้วยกันนะครับ ซึ่งก็ได้รับความเห็นชอบในคณะกรรมการแล้วซึ่งประกอบไปด้วยหลายฝ่ายทั้งภาครัฐภาคธุรกิจ ที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆเกี่ยวข้องเยอะแยะนะก็ให้ความเห็นชอบในหลักการไป นะครับในส่วนของการอนุมัติโครงการ ที่ผ่านมาในช่วงนี้3 เดือนมั้งใช่ไหม ถ้ารวมยอดแล้วก็ประมาณสัก แสนกว่าล้านไหม ก็ถือว่าสถิติการลงทุนก็เพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับอันนี้ก็ขอสิทธิประโยชน์ในการลงทุนมา ซึ่งวันนี้รัฐบาลก็ได้เห็นถึงความจำเป็นในการที่ต้องปรับ BOI ของเราให้สอดคล้องสถานการณ์โลกในปัจจุบันใช่ไหมเพราะว่ามันก็ต้องมีในเรื่องของการ เตรียมการรองรับในกรณีที่วันหน้าอาจจะ หลายๆประเทศหลายๆกลุ่มเขาก็มองว่าในเรื่องของการ ให้สิทธิประโยชน์ในเรื่องภาษีอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอ นะหรือว่าไม่เป็นธรรมทำนองเนี้ยนะก็รัฐบาลก็ได้มีนโยบายให้มีการ ปรับโครงสร้างภายในของ BOI ให้ทำงานในเรื่องนี้ไปด้วยนะเพื่อรองรับสถานการณ์ดังกล่าวนะครับอ๋อ ก็เรื่องนี้นะครับผมก็ได้ติดตามมาอยู่ตลอดแล้วได้ปรึกษาฝ่ายกฎหมายนะของเราด้วยนะครับ ผมก็ได้รับความชี้แจงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่ใน ขั้นตอนของการดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมนะ ซึ่งจะออกไม่ออกอะไรต่างๆหากศาลเห็นว่ามีเหตุผลความจำเป็น ก็ต้องมีคำสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่เองนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนของศาลแล้วนะเพราะวันนี้ก็อยู่ในกระบวนการตรงนี้เข้าไปแล้วนะ ก็ดูที่ว่าเขาทำถูกต้องตามกฎหมายไหมเนาะวันนี้ก็ ทุกคนก็ต้องการประชาธิปไตยใช่ไหมรัฐบาลไม่ได้ขัดขวาง ให้มีการขออนุญาตแล้วก็ไม่ใช้ความรุนแรงแล้วทำไมไม่เสนอข่าวทางนั้นบ้างล่ะ ใช่ไหมวันนี้ต้องเห็นใจเจ้าที่ตำรวจนะเขาก็เสี่ยงภัยเสี่ยงอะไรอยู่ทุกวันเนี่ย คือถ้ามัน ไม่ใช่ความแรงก็คงไม่ต้องปฏิบัติอะไร นะเขาห้ามไปตรงไหนก็ห้ามก็เขาก็เตรียมการแค่นั้น นะแต่ถ้าหากว่าถูกใช้ความแรงก่อนเขาก็มีสิทธิ์ในการที่บังคับใช้กฎหมายในการป้องกันตัวนะก็เตือนน้องๆหลานๆลูกๆกันแล้วกันนะผมถือว่า ผมมองในแง่ว่าโอเคทุกคนก็มีสิทธิ์ในการแสดงออกนะเพียงแต่ว่าขอให้เคารพกฎหมายบ้างแล้วกันเนาะ ไม่อยากให้มีคดีความในวันข้างหน้ามันเสียอนาคตด้วยไม่ได้ขู่นะเพราะนี่คือกฎหมายไงมันทำให้เมือง เรียกว่ามันสงบเรียบร้อยอ่ะวันแล้ววันนี้ไม่ผมว่ามันเป็นเวลาที่เราควรจะต้องช่วยแก้ปัญหาเนาะนะ เรื่องอื่นเอาไว้ก่อนได้ไหม ผมไม่รู้ผมกลายเป็นเรื่องของเขามีคนวิเคราะห์อยู่แล้ว นะเจ้าที่เขาวิเคราะห์เขาอยู่แล้ว นายกคงก็ต้องไปสั่งอะไรเขามากก็